อันยองยองสวัสดีค่ะทุกคนขอยินดีต้อนรับนะคะทุกคนเข้าสู่ช่อง AjumMa Channel กันอีกแล้วนะคะทุกคน <laughs> สำหรับวันนี้นะคะเราก็อยู่กับ LINE เกมเศรษฐีก็เปิดไปเลยสิคะที่ห่างหายมานานมากนะคะ คือแบบอะไรนะก็มาดูเข้าเกมว่าแบบพรุ่งนี้กิจกรรมออกเมื่อไหร่กิจกรรมออกพรุ่งนี้นะคะโอ้โหเลิศ ก็เลยแบบ ต้องทำคลิปเลยนะคะก็เลยเดี๋ยวอัดอยู่แล้วกันเพราะว่าอยากได้อยู่เดี๋ยวแบบมันเป็นไพ่อะเนาะแล้วถามว่าไพ่อันเก่าได้ใช้ไหมเอ่ย ก็ตอบได้เลยว่าไม่ <laughs> แต่แบบ ก็ คนเราดูทรงก่อนแม้มันจะปิดเยอะปิดง่ายถ้ามันปิดยากเราก็แบบ อาจจะ ชั่งใจอยู่นิดนึงอะไรแบบนี้เราก็ต้องแบบรู้จักอดออมเพชรพงนู่นนี่นั่นนะคะทุกคน รอบนี้ก็เป็น จี้ไพ่หมีทาโร่สุดน่ารักนะคะเป็นความสามารถแบบ ไพ่ทาโร่แต่ว่าเมืองจะแพงกว่า 20% นะคะใช่ไหมเนี่ย เมืองอะไร108อุ้ยแต่มันอยู่อันดับหนึ่งเลยนะเชื่อถือได้ก็ได้เชื่อถือก็เชื่อถือนะคะ ก็เปลี่ยนแค่ skin limited มีแค่คำว่า limited แค่นั้นละมั้งแล้วก็มีอะไรอ่ะ อุ้ยหลอกมันดูเป่งแฮะหรือว่าเราจะเติมนะมันดูเป่งดีนะ นั่นแหละก็ มีความสามารถเหมือนเดิมนะคะแต่ว่าเพิ่มเติมคือมีเตะ เวลาเดินผ่านจะมีเตะให้60เนาะแล้วก็เมืองแพนอีก200นะคะเป็น ปกติมัน180ไงจี้เก่าจี้ใหม่ก็200ก็ดูแบบนะ อ่ะมันก็แบบมันก็แถมอะไรใหม่ๆมันก็จี้ตามกาลเวลาเนาะเดี๋ยวเราไปหากล่อง ดองดีกว่าว่าเผื่อจะมีวัตถุดิบออกอะไรอย่างนี้นะคะทุกคน คือต้อมก็คือหมดไป 2,950 ไหมถ้าจะไม่ผิดโอ้คนหมด 2,000 บ้างหรือเปล่า ให้ตายเถอะ คนอะไรหมด 2,000 เหรอเธอ ฉันน่ะรับไม่ได้ อันนี้อะไรเนี่ยแพ็คตั้งแต่สมัย EVO แล้วเหรอว้ายไม่รู้ส่วนไม่ค่อยได้สนใจเลยอะค่ะทุกคน <laughs> ก็แบบเรามีเอโลนี่ไง ก็เล่นเอโลนี่ตลอดไปนะคะมันมีตัวอะไรมันล้มลังนางได้นะ อันนี้อะไรอันนี้ฉันได้300เพชรเหรอต้มเล้งบูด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 นะมาดูวัตถุดิบการหาก็คือหา A นะคะ3ชิ้นแล้วก็ A บวก2เราใช้4ใช่ไหม เพราะฉะนั้นแล้ว248นะคะโอเค มาเริ่มสตาร์ทอยู่ที่ 101นะคะ1,000 เอ้ย 12,100 สิ <laughs> นั่นแหละนะคะเดี๋ยวมาดูว่าเราจะหมดไปเท่าไหร่ โอ้โห หมื่นเลยนะ ลองดู ไม่เสียหายนะ ก็แบบ ก็ให้หมีอ่ะ <laughs> โอ้ย ไม่แน่สุ่มเวลานี้อาจเป็นของเราก็ได้ แต่แสงออกเยอะมากนะ คุณอ้วนปิด 4,000 มั้ง คุณอาชญาคุณปิดเท่าไหร่นะจำไม่ได้ โอ้จะอายเธอขอโทษ โอ้เอบวกไม่ออกเลยเหรอ หาเอตั้ง8เนี่ย มาแล้ว อุ้ย มาเร็ว สีท่าจะดีหรือเปล่า นะ อยู่ไหนละ ลุ้นนะคะ อุ๊ย มาไหม อุ๊ย แสงออกเยอะนะ น่าจะมาซะหน่อย ลักกี้ หายตั้ง7เลยเหรอ อุ๊ย ตกใจนึกว่า A บวกทุกคน อุ๊ย อันนี้ คือมีโอกาสไปทองแต่ไม่มีโอกาสได้เหรอ ยังไม่ได้ไปดู rate drop เลย rate drop มันเท่าไหร่เนี่ย อุ๊ย ทำไมมันยังมาโผล่ A บวกบ่อยจัง เธออันล่าสุดที่เราทำผำๆนั้นอะไรนะ เฮ้ย นี่ไง เฮ้ย ดวงมาจริงเว้ย กี่เปอร์เซ็นต์นะ อุ๊ย ไม่อยากออกเลย ดวงกำลังมาอยู่ดีก็ได้มาแล้ว2ชิ้นนะคะ เราขาดอีก6ชิ้นเท่านั้น ตอนนี้ อุ๊ย กลิ่นปั๊วมาแต่ไกล เอามา อันนี้หมดหรือยัง 1,000 เฮ้ย ยังไม่หมด เฮ้ย 1,000 นี่ยังไม่หมด 1,000 เราได้2ชิ้นแล้วนะ มันกลิ่นปั๊วอยู่นะ ปั๊วแหงอยู่รอบนี้ เท่าไหร่ละ A บวกอีก6นะ ปุ๊บ ตอนนี้นะคะ หมดไปแล้ว 1,100 นะคะ เดี๋ยวดูหน่อยซิ ปั๊วไหมขอปั๊วปั๊วหน่อยซิ ต้องเปิดยังไง 2,000 ออกวะ คือมันออกโป๊ะโป๊ะโป๊ะอย่างนั้นเลยเหรอ A บวก นี่ไง 3 ชิ้นแล้วเว้ย อุ๊ย ทำไมแมตช์นี้มันดีจัง 3 แล้ววะ เอ๊ะ เอ๊ะ สีนี้ก็ครึ่งทางแล้วนะ เอาอีกค่ะ เอาอีก เอาอีก ชอบค่ะ เอาอีก เลิศ เอาอีกนะคะ เฮ้ย ออกลัคกี้อีกไหม เฮ้ย ถ้าไม่ออกลัคกี้ดีจัง หรือว่าเขาแจกนะไพ่หมี อาจจะแจกก็ได้นะ ใครจะไปรู้อะไรอย่างนี้ เพชรไม่เคยเก็บได้นะคะ ให้ตายเถอะเพชร เราจะเก็บได้ถึง 20,000 แน่เธอว่า ไม่มีวันนั้น แม่งแวะทางทุกแบบตลอดไป เนี่ยจี้สำคัญก็แบบเป็นกับดัก spy นู่นนี่นั่นอีกนะเนี่ยที่เราต้องหา มั้งมันก็ไม่มีอะไรต้องหาละที่เหลือก็เป็นแบบ เซตจี้แบบวิกวิกอะไรแบบเนี้ยที่ฉันต้องหานะ ตอนนี้ก็สายลมสายวิกก็ค่อนข้างที่จะเล่นได้แล้วใน ID นะ ไปดูหน่อยสิ อ๋อเอบอกไปไหนละไม่มาแล้วหรอไม่มาให้กรีดกราดหน่อยเลยหรอ มา3ชิ้นแล้วก็จะเงียบไม่ได้นะจ๊ะหนู โอ้ ต้องมันออกได้ยังไงวะ แต่ว่าไปบทมันจะออกมันก็ป๊ะปะปะปะออกเลยนะทู แบบกิ้ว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 อะไรอย่างเงี้ยโอ้ ออกไหมไม่ออกอ่ะ ออกไหมไม่ออก ตายเถอะหมดไปแล้วนะคะ เท่าไหร่วะ 2,100 2,100ได้3ชิ้นหรอ ก็เล็งนะอุ้ยเธออุ้ยลดหมื่นแล้วรู้สึกใจไม่ดี มาแล้วอันที่4เหลือแค่4ชิ้นเท่านั้นขอแบบ double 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 8อะไรอย่างเงี้ย โอ้ แค่4ชิ้นเท่านั้นค่ะทุกคน A เราจะ เปิดหา A ก็กระไรอยู่นะ A เท่าไหร่เดี๋ยวนะ เราต้องรีไหมออกไปรีก่อนไหมออกไปรีไหมA บวกมาวะ ไหนดูหน่อยสิเดี๋ยวปวดนี้เราไปดู rate drop กันนะคะทุกคนว่า rate drop มันเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ มันมียากจังเลยอ่ะ กี่ชิ้นแล้วนะ4ใช่ไหม4แหละ อัตราการ drop อัตรา 2.9 1.2 ปกติแล้วมั้ง 1.2 เอาไปไหนแล้วนะ โอ้ย A บวกจะครบแล้วล่ะ3 4 12 A บวกครบแล้วไม่ใช่ A ครบแล้ว A บวกเหลืออีก4ชิ้นเท่านั้นนะคะถูกไหม2 2 4 8ใช่2 4 8ก็มาเร็วอยู่รอบนี้อ่านนะขอดูสิ ออกไหมไม่ออกนะจ๊ะ ทำไม A มันออกเร็วจัง A ออกครบแล้ว อ่ะโอเคอ่ะเดี๋ยว A บวกให้มันครบก่อน A บวกอีก4ชิ้นจะมาตอนไหนนะ ไม่มีแสงเลยหรอ 1.2 ฉันหายไปแล้วมั้ง แต่ก็แค่ 1.2 นะมันออกยากขนาดนั้นเลยหรอ โอกาสที่จะพลาดอยู่ที่ประมาณ 98.80 หรอ 98.80 อย่างนั้นหรอ แต่มันก็นิดเอาฉันไปสุ่มทำไมวะเนี่ย แล้วฉันจะสุ่มทำไม ยังไม่ถึง9เลยนะคะ สุ่มลัคกี้เฉยนะ หรอเราจะไม่โดนเลยหรอ แต่โอกาสตั้ง 9.98.80 หรอมันก็เยอะนะ ถ้าพูดถึงเนี่ย 1.2 นี่คือเราดวงดีนะ โอ้โหมันแบบ นะน่าเกลียดเกิน เอาสิเธอจะเล่นฉันเท่าไหร่เชียว 4,000 แล้วนะโว้ยเยอะไปปะบางที โอ้ยน่ากลัวมากลัคกี้เต็มแล้วด้วยหนึ่ง อะไรวะ น่ากลัวไปหมดเดี๋ยวก่อนนะ โอเคฉันกลัวแบบไม่ได้อัด ตกใจแล้วสรุปฉันอัดหรือยัง <laughs> ไหนดูหน่อยดิ อัดแล้วเดี๋ยวก่อน <laughs> ฉันงงเดี๋ยวก่อนนะช่วงนี้มึนๆนะฉันกลัวแบบไม่ได้อัดคลิปไว้อะไรอย่างนี้ อ่ะต่อไปเลย ก็คือเร็วๆไปเลยนะคะคลิปเรา ไม่ถูกก็แบบ เคยมีเหตุการณ์แบบ อย่างแบบอีกเกมหนึ่งใช่ไหมนั่งเล่าเนื้อเรื่องเกมจนแบบ quest หมดอะ พอจบ quest จะขึ้นมาปิดมาแบบบันทึก quest ใช่ไหมบันทึกคลิปใช่ไหมอ้าว ไม่ได้กด <laughs> อ้าวไม่ได้กดอัดให้ตายเถอะก็คือแบบนอยตัวเองมากแบบนอยสุดๆไปเลยแบบหุยทำไมเป็นคนแบบนี้ทำไมเป็นคนสับเพร่าแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย เฮ้ยมาไหมไม่มานะจ๊ะ นี่ก็เต็มเก่งเกิน เต็มเก่งหัดออกเก่งบ้างนะ ไม่มาเลยว่ะ เท่าไหร่ละเนี่ย โอ้ 4,000 แล้วนะเธอ เนี่ยเขาขาย 4,000 แล้วนะ อ๋อไม่ปิดอีกหรอ โดนแกงแล้วล่ะ มาละอันที่5และ3คุยฉันว่าโดนแกงละ โดนแกงแล้วจ้า 4,000 คือเกินไป ที่ 6,000 ก็เกินนะ แค่หมีอุ้ย3อันไม่ออกเลยไม่ออกได้ไงวะ3อันเลยนะ เมื่อกี้ใครเห็นก็ว่าออกปะโอ้ใช่ไหม3อันเมื่อกี้ ยังไงฉันก็ว่าออกแต่มันออกลัคกี้มานะ โอ้รอบนี้มันจะไม่ออกลัคกี้จริงๆหรอ กดไปเลยจ้ะกดไปเลยจ้าเท่าไหร่เนี่ยเห็นมีคนปิด 9,000 ด้วยหรือจะบอกว่าฉันจะเป็นคนนั้นนะ คุณน่ากลัวนะไอ้ 9,000 นั่นน่ะ โอ้ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มันเกินไปเกินไปละ เกินไปแล้วนะ จุมาเนี่ยรับวัตถุดิบหน่อย ได้ตอนไหนเอ่ยหน่อยแน่ขึ้นดีเลยนะอีป้ายชื่อเดี๋ยวก่อน เหลือเท่าไหร่เหลือ3มันก็น่ามัน อ่ะเปิดไปเลย อย่าไปดูตัวเลขนะคะดูแล้วมันเจ็บช้ำน้ำใจ วิเธอเกินไปปะ 12,000 เลยเหรอจี้นี้แพงเกินไป อุ้ย3อันอย่างนี้ไม่มีได้ไงอ่ะ ให้ยายว่าไงเธอเป็นเธอว่าไงอ่ะ ไม่มีจริงดิ เอาจริงเอาตรงเอาปากกามาวงอ่ะไม่มีได้ไงอ่ะ3กล่องเมื่อกี้ คือ ไม่ได้ไม่ได้เธอยังไงก็ไม่ได้ นี่ปะไม่ใช่ นี่ปะ ไม่ออกหุ้ย น่ากลัวนะ 5,000 แล้วเธอ 5,000 5,000 ใช่ไหมใช่ 5,100 แล้วตอนนี้ 5,000 แล้วนะจ้าหนู ไม่ออกอีกหรออีก2อันเองอะ <coughs> ออกยากจังโอ๊ยไอแล้วหนึ่งขอโทษค่ะ เธออุ้ยเกินเบอร์ไปย่า เกินไปมาก แต่ไพ่มันก็ได้ใช้อยู่นะฉันนะ อุ้ยเธอเกินเบอร์ไปปะบางที เกินไปลูก เกินไปนะหน่อยแน่ ราคาเท่านี้ เก็บไปทำจี้ดาร์กได้จี้หนึ่งเลยนะจะบอกให้ อย่าเล่นตัวให้มันมาก เข้าใจไหมจ๊ะหนู ก็ไม่ใช่ว่าจะอันนี้นะ หน่อยเล่นตัวมากเลยอ่ะเธอ 6,000 แล้วนะจะ 6,000 แล้วนะ เหลืออีก3ชิ้นเท่านั้น มาดูจะออกตอนไหนนะคะ ไม่ออกจริงหรอ เอาจริงดิเธอแล้วแบบเดี๋ยวก่อนน้ำนี้มันเต็มเกินไปหรือเปล่า มันเหลือเท่าไหร่อ่ะมัน เต็มขนาดนั้นเลย นั่นแหละทุกคน มันก็ได้ใช้อยู่หรอกนะ มั้ง <laughs> มั้งเหลืออีก3ได้ใช้หรอมั้งได้ใช้แหละ ราคานี้หาตัวละครท็อปได้ตัวหนึ่งนะ หรอมั้งโอ้ได้แหละ คุ้มอยู่หรอมั้งคุ้มไหม คุ้มไหม คุ้มปะหมุน2คุ้มเปล่าคุ้มก็คุ้ม ไม่ออกเลยวะ ออกเลย เกิดอะไรขึ้นนะ <laughs> ไม่ออกเลยเธอ อุ้ย เท่าไหร่วะอันนี้คือเราไม่ออกมากี่พันแล้วเนี่ย ถึงไหมถึงปะ ออกแล้วเหลือ2อุ้ยแต่แบบกว่าจะออกมันก็ โอ้โหเธอเหลือ2อ่ะ คิดดู เธอเอ็มบอกเยอะมาก เท่าไหร่เนี่ย 7,000 แล้วนะเลขว่า 7,000 แล้วจะ 7,000 แล้วเธอ 7,000 โอ้ my god ให้มีทันแล้ว 7,000 จะ 7,000 แล้วเธอ ทำไมไม่เป็น A อ่ะอีก2ชิ้นนะคะตอนนี้ หนักมาก ที่อะไรวันนี้โอ้ การลงทุนมีความเสี่ยงสูงนะคะ คนลงทุนจะต้องศึกษาอย่างถี่ถ้วนนะคะ ในการลงทุนว่า เราควรลงทุนกับอะไรแบบนี้ไหมหรือเปล่า อะไรอย่างนี้นะ ไม่ออกได้ยังไง โมโห อีก2อันเท่านั้นใช่ไหม ใช่ ใช่ อีกอันเดียวปะ ขอแบบเบิ้ลติดเลยได้ไหม อันเดียวไหม อีกอันเดียวเท่านั้น มันแจกไหมวะ มีแจกไหม ออกไหม ไม่ออก อีกแค่เดียวเท่านั้นเธอ อีกแค่หนึ่งเท่านั้น เท่านั้นเต้าอัน ออกไหม ไม่ออก เต้าอัน ต้องมา โอ้ย เต้าอันเนาะ ออกไหม ไม่ใช่นะ ออกไหม ออกแล้ว yes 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 oh my god you know my savage เธอ อุ้ย อ่ะ กดมาเลยจ้ะ อุ้ย แพงอ่ะ อุ้ย อุ้ย อะไรอะ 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 คุณอะไรอะ คุณน่ากลัวนะ กดอะไรแบบนี้อย่ากดเร็วนะคะหนู เดี๋ยวจะคิดนะคะ อ่ะ ไพ่แรกมาเลยใช่ไหม ต้องบวกไหมเนี่ย ได้ไหล เหมือนไม่ต้องบวกปะ อ๋อ บวก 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 บวกเอาเตะ หน่อยแน่ สภาพชีวิต อ่ะ เรามาดูค่าความเสียหายนะคะ เราอยู่ที่ 12100 เนาะ เอ๊ะ ใช่ใช่ 128 สิ ใช่ แล้วก็ลบ522แผลเท่ากับ โอ้โห <coughs> เสียไปทั้งหมดนะคะ 6,900 นะคะ จีนี้ 7,000 โอ้ my god เกินไปหรือเปล่า จี 7,000 โน สาว ให้ยายว่าไง คือให้ว่าไงอ่ะ เรื่องเนี้ย อุ้ย แต่ว่ามันให้ S บวกมาเลยเหรอ โอ้ลดนะ มันไม่อยากทำเป็นแบบ S เนี่ย แล้วฉันไม่เอาหรอ ไม่เอา limited เธอไม่เป็นไร มันไม่ได้เพิ่มความสามารถนะคะ ไม่ต้องใส่ใจอะไรเยอะ มันก็ได้แค่ความ limited ปะ ความ limited มันจะบอกกินไม่ได้ก็ไม่ได้ บางทีก็เราก็ขิงเรื่องแบบความสวยอยู่ แต่ว่ามันก็นะ โอ้ เราก็เติมเฉพาะอันที่มันแบบมีความสามารถแม้เก็บเงิน เขาเรียกว่าอะไรนะ save เงินไว้ แล้วก็เอาไปเติมแพ็คตอนแบบปิดตัวละครไม่ได้ ชีวิตมันเศร้า ชีวิตมันเศร้านะคะทุกคน เติมไม่ได้อะไรเนาะใช่ไหม ดูแล้วเติมไม่ได้อะไรนะ ดูจากแบบ ดูดีๆนะเธอแบบเผื่อแบบพลาดอะไรไปนะ ไม่ได้เติมแล้วเตะ70ใช่ไหมไม่ใช่ เสียดายเนาะทำไพ่ทั้งทีน่าจะเป็นแบบ อะไรนะเขาเรียกว่า ให้มันบอกเปอร์เซ็นต์ <laughs> จะไม่ค่อยคาดหวังกับมันเลยอ่ะ ไม่เป็นไรก็มาดูของแถมแล้วกันของแถมอยากได้อะไรอยากได้เลมอนเตอร์นะคะโดนผู้พิทักษ์แล้วก็แกนแม่เหล็กเนาะอยากได้อุ้ยรองเท้าบับเบิ้ลก็ยังไม่มี เอามาลุ้นกัน อะไรวะว้ายปืนฟองสบู่เวน บับเบิ้ลบับเบิ้ลบับเบิ้ลไหมล่ะโอ้โหบับเบิ้ล โอ้โหบับเบิ้ลอยู่ล่างสุดนะแต่ rate เท่าไหร่วะอุ้ยนี่ไง ได้แล้วบับเบิ้ลบับเบิ้ลดีบับเบิ้ลได้เธอบับเบิ้ลคือได้อยู่นะรองเท้าบับเบิ้ลนะ โอ้มันก็เก๋อยู่รองเท้าบับเบิ้ลบับสเบิลนะคะก็มีกิจกรรมนะคะอย่าลืมรับอันแรกๆอะไรไม่รู้แรกๆมาก่อนนะจ๊ะ โอเค อุ้ยอันนี้ อุ้ยเล่นหนกันได้เพชรหรอไม่รู้เลย ไม่รู้เลยอย่าไม่รู้อะไรเลย ชีวิตนี้ก็รู้ไหมไม่รู้อะไรเลย ก็โอเคนะคะประมาณนี้ละกันนะคะสำหรับอีเวนต์ไพ่ทาโร่หมีสุดน่ารักน่ารักนะคะเสียไปทั้งหมดนะคะ 6,900 นั่นเองนะคะค่าเจ็บจุกๆมากก็คือ2แพทเลยนะเพชรราคาเนี้ยไม่เป็นไรแล้วก็มารอดูกันว่าพรุ่งนี้อีเวนต์อะไรจะเข้านะคะทุกคนสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายค่ะแล้วเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อันยองค่ะทุกคน